แอนแอนแอนไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรวะสัตว์โอ้โอเคนะครับผมก็เอาละครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมนายมิสเตอร์หนึ่งเกมเมอร์ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว map นะเป็น map กระโดดนั่นเองนะผมมึงเห็นเป็น map ตลาดเหี้ยได้ไงวะไอ้สัตว์เออโอเคนะครับผมก็อ่านกฎกันเลยนะครับ โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่ map หนีตำรวจโดย Time Machine นะครับกด ใช้โหมดได้นะครับปรับเป็นกลางคืนผู้สร้าง map นะครับนี่คนนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมเขาด้วยนะครับผมโอเค ไปเริ่มเล่นกันเลยโอเคก็พูดก่อนนะครับผมอ่าก็จะให้ลิงก์โหลดแบบนี้ไว้ใต้ล่างด้านล่าง description นะครับแล้วก็คนทำ map นะครับโอเคไปเริ่มกันเลยมาก็จะเกิดตรงนี้นะครับ เราได้บินออกจากคุกแล้วอัตโนมัติ อะไรเนี่ย เออตำรวจให้ได้หนีตำรวจให้ได้นะครับเขาว่าอ่าโอเค ปึ๊บนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊บนี่ฮึบปึ๊บนะยึบปั๊บนี่โดดได้อย่างง่ายดายนะครับผมอะไรเนี่ย ตำรวจกำลังตามเรามา แล้วหนีโอเคก็ ขอ checkpoint ก่อนละกันนะครับผมขอ spawn point อ่าโอเค ทับ S P A W N P O I N T spawn point นะครับโอเคอันนี้ก็น่าจะยากนะก็ช่างครับเพ่นดีครับจังหวะนี้ครับโอ้โหเพ่นดีเพ่นดีเพ่นดีครับ ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้ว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  อึ๊บอ้าวตกชิบหายเกือบผ่านนะตกด้วยเหรอ มันตกด้วยเลยไอ้หนุ่มอึ๊บวิ่งไปครับไอ้หนุ่มหน้ามนวิ่งไปครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเยสผ่านแล้วนะครับผมโอเคโอเคในกล่องนี้จะมีอะไร ในกล่องนี้มีแอปเปิลนะครับผมก็เฮ้เฮ้โอ้โห เกือบไม่รอดนะครับผมบอกเลยอ่าก็กินแอปเปิลไปก่อนนะผมแล้วก็เอาของมานะครับโอเค ก็จะเป็นชุดเกราะกากๆนะครับผมสำหรับคนกากๆอย่างผมนะครับโอเคก็ใส่ไปเลยนะครับผมอ่า ปั๊บ ปึ๊บนะครับแล้วก็อะไรเนี่ย เย้ตำรวจกำลังดักเราอยู่ข้างหน้าเออ นี่ตำรวจตัวนี้ทำไมหน้าจะกับซอมบี้ไอสัตว์ก็ซอมบี้นั่นแหละ อ้าวยามองเห็นคืนหมดแล้วครับผม โอเค เอาดิครับเอาดิครับเอาดิครับนี่มันก็มืดๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ตำรวจงี่เง่าไม่ได้แอมกูหรอกไอ้สัตว์ นี่ครับมาแล้ว นี่อ๋อผ่านแล้วครับผม โอเคโอเค ฮึบนี่นะครับผมเฮ้ปักท็อตครับปักท็อตครับปักท็อตให้สว่างครับโอเค นี่นะครับผมนี่ปักเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคขอกินยาล่องหนโอ้ขอกินยามองเห็นคืนก่อนละกันนะครับ อ่าโอเคนะผมก็กินยาล่องหนเสร็จแล้วนะครับผมผมก็มันจะมืดนะครับถ้าไม่กินโอเคก็ checkpoint ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมกลัวตก spawn point ดิอ่าโอเค S P P A W N P O I N T spawn point นะครับโอเคตรงนี้กูไม่โดดฮ่าฮ่าฮ่านะครับโอเคปึ๊บนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อนอะไรเนี่ยเราหนีตำรวจดักเราไว้ได้แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ รีบไปเร็ว รีบไปเร็วเข้าอ่า มึงจะให้กูรีบไปยังไงวะเนี่ยเฮ้ย command block ปั๊บ ปึ๊บปรับให้ค่ำดี นี่บอกเลย นี่โคตรง่ายบอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยว spawn point เรียบร้อยแล้ว กระโดดต่อนี่ฮึบ นี่อึบ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก็ต้อง spawn point นะครับผม S P A O I N T นะครับโอเคโอเค โอ้โหมีไฟอีกแล้ว จึ๊บ นั่นไงกูว่าแล้วต้องไม่ถึง นะครับเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไม่เอานะไอ้หนุ่มหน้ามน อึบเยอะไอ้สัส เดี๋ยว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  ตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ yes อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย รีบวิ่งเร็วเข้า อะไรเนี่ยแอปเปิลทองโอเคโอเค สามสอง หนึ่งไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับโอเคโอเคไปครับไปครับไปครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  ตรงนี้บอกเลยเฮ้ยพึบพึบพึบโว้ยตกจนได้นะครับโอเคโอเค เอาตอนนี้ครับเราต้องทำให้ได้ครับไปดิครับ ไปดิครับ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 โอเคโอเค ยังได้อยู่ครับตอนนี้ได้แน่นอนครับบอกเลยโอเคโอเค ปึ๊บนี่ถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวเบรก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 เฮ้ยไฟมึงดับสิเฮ้ยกูจะตายแล้วเนี่ย เฮ้ยไอ้สองใจเย็นใจเย็น อ่าโอเค spawn point ก่อน โอ้โหกว่าจะมาถึงได้นะผม P A W N P O I N T spawn point เรียบร้อยแล้วนะครับแฮ่ๆมา มาตรงนี้นี่ง่ายๆเอ้ย โอ้โห นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮึบ ฮึบ อะไรเนี่ยกล่องในกล่องแอปเปิลทองอีกแล้ว โอ้โหแล้วกูจะโดดถึงยังไงวะเนี่ย ไปดิถึงไม่ถึงก็ต้องไปดิโอ้ยตกนะครับโอเค เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บ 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 โอเคโอเค เมื่อกี้มันถึงอยู่นะครับแต่มันเลยไปเลยโอเค เดี๋ยวก็ปึ๊บ เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย เย่เราหนีตำรวจได้แล้วอันนี้อะไรเนี่ย เราต้องรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุด ไม่ค่อยจะเห็นนะครับผมแล้วก็ รีบ รีบขึ้น time machine โอ้โหนี่ อันนี้คือ time machine เลยโอเค ปั๊บโอเค กลับบ้านแล้วนะผมก็ จะมีบ้านเรานั่นเองนะผมแล้วก็อ่านกัน ยินดีด้วยในที่สุดพวกเราก็ถึงบ้านแล้ว ผู้สร้างแมปคนนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะครับผมเต็มสิบให้เท่าไหร่เต็มสิบนะครับโอเคก็มันมีตรงยากอยู่นะครับผมให้เป็นผมให้แปดแล้วกันนะครับเพราะว่ามันยังยากอยู่นะครับโอเคนะฮะผมให้แปด นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้แล้วเนาะโอเคนะผมถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ก็จะทิ้งไว้ใต้ด้านล่าง description นะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Swirl.